สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมบ้านพร้อมสวนทุเรียนนะคะ เป็นบ้านสามหลังบนเนื้อที่สองไร่สองงานนะคะ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลลาดตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เนื้อที่สองไร่สองงานเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ที่ดินลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหลังติดคลองนะคะ กว้างประมาณ สามสิบห้า เมตร ด้านลึกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร โดยประมาณนะคะ บ้านสามหลังนะคะ มีบ้านหลังใหญ่หนึ่งหลัง มีสามห้องนอน สองห้องน้ำ แล้วก็จะมีบ้านหลังเล็กชั้นเดียวอีกสองหลังนะคะ บ้านหลังใหญ่จะเป็นบ้านไม้ยกสูงนะคะ ทรงไทยประยุกต์ และจะมีอีกหนึ่งหลังเป็นบ้านพักคนงานนะคะ ในสวนนะคะ จะมีทุเรียน สี่สิบ ต้นนะคะ แล้วก็จะมีผลไม้อื่นๆ อีกหลายชนิดเลยนะคะ มีทั้งมะพร้าว มะม่วง ระบบรดน้ำวางระบบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบเป็นระบบออโต้นะคะ ปิดเปิดตั้งเวลาปิดเปิดอัตโนมัติ ระบบประปามีสองระบบนะคะ มีประปาหมู่บ้าน แล้วก็มีน้ำบาดาล มีถังเก็บน้ำสำรองไว้นะคะ ดึงน้ำจากลำคลองด้านหลังนะคะ เป็นคลองสาธารณะหลังสวนเรา แล้วก็จะมีบ่อน้ำเล็กๆ แล้วก็จะมีแท้งน้ำ ระบบไฟฟ้าใช้โซลาร์เซลล์นะคะ ตรงนี้นะคะ เหมาะเป็นทำเป็นบ้านพักตากอากาศ ทำเป็นบ้านสวนนะคะ ผลผลิตก็เก็บได้แล้วนะคะ บางส่วน ราคาขายอยู่ที่ หกล้านห้าแสนบาทนะคะ ราคา ราคานี้เป็นราคาเจ้าของนะคะ สองไร่สองงานราคา หกล้านห้าแสนบาท การเดินทางก็สะดวกค่ะ ห่างจากถนน สามศูนย์สี่ กบินทร์บุรีนะคะ เข้ามาเพียง หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรนะคะ จากแยกสามทหาร สิบสี่ กิโลเมตร จากโรงพยาบาลกบินทร์บุรี สิบสี่ เอ สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ ห่างจากแมคโครกบินทร์ ยี่สิบสอง กิโลเมตร จากเมืองปราจีนบุรีนะคะ ห้าสิบห้า กิโลเมตร และเดินทางจากกรุงเทพมหานครประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ สนใจนัดชมบ้านนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะ อยากจะเห็นว่าเจ้าของดูแลอย่างดีเลยนะคะ มีการวางระบบ รูปนี้ก็คือเป็นรูปหน้าฝนนี่นะคะ ช่วงนี้นะคะ อากาศจะมีหมอกลงนะคะ อากาศจะเย็นสบายค่ะ มีรั้วรอบขอบชิดแล้วนะคะ ค่ะ ย้ำราคากันอีกทีหนึ่งนะคะ สองไร่สองงาน หกล้านห้าแสนบาท เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม เรายังมีที่ดินในเมืองปราจีนอีกหลายแปลงนะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ